หวั่นเสียเปรียบเขมรค่ะรัฐบาลใจเย็นรอคุย RBC ค่อยตัดสินใจเปิดด่านสร้างรั้วกั้นชายแดน ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่ชายแดนไทยเขมรจะยังไม่เข้าสู่ความสงบซะทีเดียวนะคะเพราะตอนนี้ก็ลุ้นว่าการประชุมครั้งต่อไปไทยจะกำหนดเงื่อนไขข้อตกลงอะไรกับเขมรบ้างทางนี้ก็ยังพบว่าทหารเขมรคอยยั่วยุทหารไทยในพื้นที่หลายจุดด้วยกันซึ่งเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทหารเขมรเริ่มกลับมาทำคลิปถ่ายคอนเทนต์ป่วนอีกครั้งเป็นทหารแก๊งใหม่หน้าใหม่เพราะว่ากวนเก่านะคะหายไปยกทีมตั้งแต่มีการปะทะครั้งก่อนตอนนี้เนี่ยทำให้ยิ่งต้องรอบคอบในการติดตามข้อมูลมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้ไม่หลงตามเกมของเขมรค่ะ ก่อนหน้านี้ทางโฆษกสบทกนะคะได้เปิดเผยว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการยุบศูนย์แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ชายแดนหากยังไม่เรียบร้อยเข้าที่ก็ยังจะต้องมีศูนย์ดังกล่าวเพื่อคอยรายงานภาพรวมที่เกิดขึ้นตลอดล่าสุดรัฐบาลไทยก็เริ่มมีการปูทางที่จะประชุมในเวที RBC พร้อมบอกด้วยว่าความน่าเชื่อถือในสายตาชาวโลกตอนนี้ไทยมีเครดิตกว่าเขมรหลายเท่า โดยทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ออกมาระบุว่าจะไม่เปิดด่านชายแดนจนกว่าจะเกษียณอายุราชการรัฐบาลมีแนวทางอย่างไรว่าแนวทางของรัฐบาลก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องรอให้การประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคได้เกิดขึ้นก่อนว่าเขาจะว่ากันอย่างไรเราก็ว่ากันไปตามกระบวนการส่วนที่ประชาชนออกมาเรียกร้องถึงแนวทางการสร้างรั้วกั้นพื้นที่ชายแดนนายภูมิธรรมกล่าวว่าอยู่ที่การเจรจามันมีกระบวนการตามนั้นขอให้ว่ากันไปตามกระบวนการส่วนความปรารถนาของเราจะเป็นอย่างไรก็ว่ากันอีกที ส่วนที่กระทรวงการต่างประเทศคณะทูตกลุ่มรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาและผู้แทนอาเซียนและพยายามชี้ให้ประเทศที่สนับสนุนกัมพูชาเห็นว่ากัมพูชาใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจะสามารถทำได้มากน้อยเพียงใดอะไรที่เป็นข้อเท็จจริงเราก็สามารถเสนอได้และเราได้ยื่นประท้วงไปแล้วว่ากัมพูชาได้ละเมิดอนุสัญญาออตตาวาประเด็นนี้คงไม่มีปัญหาอะไรขอรอให้เรื่องต่างๆเกิดขึ้นและประเด็นนี้จะถูกไปหยิบยกในหารือในที่ประชุม RBC เมื่อถามว่าตั้งแต่เกิดปัญหามาเราได้มีการยื่นประท้วงไปยังองค์กรระหว่างประเทศต่างๆได้มีการตอบรับมาบ้างแล้วหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ติดตามซึ่งบางองค์กรก็มีการเรียกประชุมแล้วแต่ขณะนี้กระบวนการด้านการทูตเขาก็มีกระบวนการอยู่แต่ทั้งหมดอย่างที่ตนบอกให้เก็บหลักฐานทั้งหมดเพื่อใช้ในเวลาและกระบวนการที่เหมาะสม ส่วนทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้เปิดเผยว่า ในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม รัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศจะนำคณะทูตที่เป็นผู้แทนจากสถานทูตประเทศภาคีของออตตาวาคอนเวนชั่นลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษที่บริเวณผาหมออีแดงจังหวัดศรีสะเกษเพื่อรับฟังการบรรยายสรุปและการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 2 ในพื้นที่ภูมะเขือก่อนเดินทางไปตรวจพื้นที่ความเสียหายพลเรือนที่บ้านหนองเม็กตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์โรงเรียนภูมิซอนวิทยาจังหวัดศรีสะเกษพร้อมรับฟังบรรยายสรุปจากผู้แทน รัฐบาลไทยยึดมั่นในการรักษากฎหมายระหว่างประเทศเคารพในหลักมนุษยธรรมและพร้อมเปิดเผยข้อเท็จจริงต่อสายตาประชาคมโลกเพื่อให้ทุกฝ่ายเห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการแก้ไขสถานการณ์อย่างสันติและเป็นธรรมทั้งนี้รัฐบาลจะดำเนินการทุกช่องทางเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทยอย่างเต็มกำลังทั้งนี้กองทัพไทยยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นทั้ง 11 พื้นที่ 7 จังหวัดและวางรั้วลวดหนามอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาอธิปไตยของไทยไม่ให้ใครล่วงล้ำเข้ามาแม้แต่ตารางนิ้วเดียวและพร้อมตอบโต้ทันทีหากถูกรุกล้ำอธิปไตยของไทย